สวัสดีค่ะ มาพบกับเซลล์นุชอีกแล้วนะคะ ที่ปรึกษาการขายนิสสัน Ch.Erawan สาขาศาลายา โชว์รูมดีเด่นแห่งประเทศไทยค่ะ และวันนี้นะคะมาพบกับเซลล์นุชและรถยนต์นิสสัน Navara รุ่น คิงแค็ป เอส แอล คันนี้ค่ะ รุ่นนี้นะคะ ราคาเพียง หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ หากใครต้องการรถกระบะบรรทุกทำงานทำเงินได้ดี นุชชี่แนะนำเป็นนิสสันคันนี้รุ่นนี้เลยค่ะ และน้องนะคะไม่ได้มาแค่ตัวรถสวยๆอย่างเดียว เพราะว่าน้องมาพร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะ ลูกค้าที่สนใจกระบะคันนี้รับไปเลยค่ะ กับดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดาวน์ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อนที่ สี่สิบแปด งวดค่ะ หากต้องการรถคันนี้นะคะ ก็สามารถทักและโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง สี่ เก้า สี่ หนึ่ง สี่ เก้า ห้า ค่ะ รับรองนะคะว่าซื้อนิสสันคันนี้ไปแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ นุชต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ